การจัดการการจัดจำหน่ายและการส่งเสริมการตลาด การค้าแบบไม่มีหน้าร้านทางออนไลน์ แนวคิดของการค้าแบบไม่มีหน้าร้านทางออนไลน์ ความหมายของการค้าแบบไม่มีหน้าร้านทางออนไลน์ หมายถึงการซื้อขายผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะสินค้าหรือบริการผ่านเครือข่ายอิเล็กทรอนิกส์ที่ส่วนใหญ่คืออินเทอร์เน็ต การขายที่ผู้ซื้อไม่จำเป็นต้องเดินทางไปซื้อสินค้าที่หน้าร้าน เพียงเลือกซื้อสินค้าผ่านการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตจากที่ไหนก็ได้ ชำระเงินผ่านระบบที่น่าเชื่อถือ และรอรับสินค้าอยู่ที่บ้าน ความสำคัญของการค้าแบบไม่มีหน้าร้านทางออนไลน์ หนึ่ง เป็นช่องทางการค้าแบบไม่มีหน้าร้านที่เติบโตสูง สอง ใช้เงินลงทุนต่ำกว่าการจัดการจำหน่ายทางอื่นๆ สาม สามารถจัดจำหน่ายได้ตลอดเวลาไม่มีวันหยุด สี่ ไม่มีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่และการเข้าถึงลูกค้า ปัจจัยที่เกี่ยวข้องในการเลือกรูปแบบของการค้าแบบไม่มีหน้าร้านทางออนไลน์ หนึ่ง ประเภทของกลุ่มเป้าหมาย บี ทู บี การค้าแบบไม่มีหน้าร้านทางออนไลน์ระหว่างองค์การธุรกิจด้วยกัน ต้องอาศัยความน่าเชื่อถือและการสื่อสารข้อมูลที่ค่อนข้างเป็นทางการ ดังนั้นการค้าผ่านเว็บไซต์และอีเมลค่อนข้างเหมาะสมกว่ารูปแบบอื่น บี ทู ซี การค้าแบบไม่มีหน้าร้านแก่ลูกค้ารายย่อย ต้องอาศัยการเข้าถึงง่ายและสื่อสารข้อมูลได้สะดวกรวดเร็ว ดังนั้นการค้าแบบไม่มีหน้าร้านทางสื่อสังคมออนไลน์และสนับสนุนด้วยรูปแบบอื่นๆ ค่อนข้างเหมาะสม บี ทู จี การค้าแบบไม่มีหน้าร้านทางออนไลน์ให้แก่หน่วยงานราชการ เนื่องจากหน่วยงานราชการอาจต้องการจัดจำหน่ายที่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของหน่วยงาน การค้าแบบไม่มีหน้าร้านทางออนไลน์ทำหน้าที่เพียงให้ข้อมูล แต่จัดจำหน่ายผ่านพนักงานขายเพื่อให้ความสะดวกเป็นรูปแบบที่เหมาะสม สอง ขอบเขตลูกค้าและงบประมาณ ธุรกิจขนาดเล็กที่รองรับเขตลูกค้ากลุ่มเล็กๆอยู่ภายในประเทศ มีงบประมาณธุรกิจต่ำ สามารถเลือกรูปแบบการค้าแบบไม่มีหน้าร้านทางออนไลน์ที่ใช้ค่าใช้จ่ายต่ำ ขณะที่ธุรกิจขนาดใหญ่ต้องการรองรับขอบเขตลูกค้าทั้งภายในและนอกประเทศ ต้องใช้รูปแบบการค้าแบบไม่มีหน้าร้านทางออนไลน์ที่ใช้งบประมาณสูงกว่า สาม การค้าแบบไม่มีหน้าร้านของคู่แข่งขัน ผู้ประกอบการจำเป็นต้องพิจารณารูปแบบการจัดจำหน่ายของคู่แข่งขัน เพื่อนำมาประเมินรูปแบบที่เหมาะสมต่อขีดความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจ สี่ ความเหมาะสมของผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างมีความเหมาะสมกับรูปแบบการค้าแบบไม่มีหน้าร้านทางออนไลน์ที่แตกต่างกัน เนื่องจากสื่อทางอิเล็กทรอนิกส์แต่ละอย่างมีลักษณะที่แตกต่างออกไป การค้าแบบไม่มีหน้าร้านผ่านเว็บไซต์และอีเมล ความหมายของการค้าแบบไม่มีหน้าร้านทางเว็บไซต์และอีเมล เป็นการนำเสนอผลิตภัณฑ์สู่ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายผ่านทางเว็บไซต์และอีเมล โดยอาศัยเทคนิคของคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับการค้าแบบไม่มีหน้าร้านทางเว็บไซต์และอีเมล ผลิตภัณฑ์ราคาไม่แพงหรือมีตราสินค้าซึ่งเป็นที่ยอมรับที่ไม่ต้องการอาศัยการตัดสินใจที่ยุ่งยากซับซ้อน ผลิตภัณฑ์ที่ต้องอาศัยความน่าเชื่อถือองค์กร ผลิตภัณฑ์ที่รองรับลูกค้าในวงกว้าง แนวทางการพัฒนาการค้าแบบไม่มีหน้าร้านทางเว็บไซต์และอีเมล หนึ่ง จัดทำและออกแบบเว็บไซต์ให้เหมาะสม หนึ่งจุดหนึ่ง ทางเลือกในการจัดทำและออกแบบเว็บไซต์ ผู้ประกอบการสามารถพิจารณาทางเลือกของเว็บไซต์ได้ สาม แนวทาง ประกอบด้วย สร้างเว็บไซต์ส่วนตัว ใช้หน้าร้านออนไลน์สำเร็จรูป หรือสร้างหน้าร้านจากเว็บไซต์สำเร็จรูป หนึ่งจุดสอง การประเมินประสิทธิภาพของเว็บไซต์ ผู้ประกอบการควรประเมินประสิทธิภาพของเว็บไซต์ที่จัดทำขึ้นอย่างสม่ำเสมอ เกณฑ์ในการประเมินที่สำคัญ ประกอบด้วยการใช้งานของลูกค้า ปริมาณลูกค้าที่เข้าเยี่ยมชมและตอบสนองต่อกิจกรรม การจัดจำหน่ายต่างๆ และคุณภาพของเว็บไซต์ สอง เสนอทางเลือกการชำระเงินที่สะดวกและปลอดภัย ทางเลือกการชำระเงินที่เป็นที่นิยมใช้อยู่ในปัจจุบัน การโอนเงินที่เคาน์เตอร์ธนาคาร การชำระเงินผ่าน PayPal การชำระเงินผ่านบัตรเครดิต และการชำระเงินปลายทาง สาม สนับสนุนการสื่อสารด้วยจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมล ผู้ประกอบการสามารถส่งอีเมลเพื่อแจ้งรายละเอียดการสั่งซื้อจากเว็บไซต์ หรือส่งอีเมลเพื่อสื่อสารการตลาดให้เข้าไปซื้อที่เว็บไซต์ สี่ สร้างระบบติดตามการส่งมอบและขนส่ง ทำให้ผู้ซื้อสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของผลิตภัณฑ์ หรือความคืบหน้าของการส่งมอบได้ ห้า รับประกันผลิตภัณฑ์และติดตามผลหลังการขาย หากสินค้าที่ซื้อไปใช้งานไม่ได้ตามจุดประสงค์หรือเกิดความไม่พอใจ ผู้จัดจำหน่ายควรจัดทำนโยบายการคืนสินค้า หรือยกเว้นความรับผิดชอบไว้บนหน้าเว็บไซต์อย่างชัดเจน การค้าแบบไม่มีหน้าร้านผ่านสื่อสังคมออนไลน์และแอปพลิเคชัน การค้าทางสื่อสังคมออนไลน์ ความหมายของสื่อสังคมออนไลน์ คือรูปแบบของข้อมูลออนไลน์ที่สร้าง เริ่มต้น ส่งต่อ และใช้โดยลูกค้า ให้การสื่อสารถึงผลิตภัณฑ์ ความเป็นไปส่วนบุคคล และประเด็นต่างๆ สื่อสังคมออนไลน์ที่ใช้กันบ่อยๆ คือ บล็อก ทวิตเตอร์ และไมโครบล็อก เครือข่ายสังคมออนไลน์ และการแบ่งปันสื่อทางออนไลน์ หรือการแชร์ แอปพลิเคชัน เป็นโปรแกรมประยุกต์ทางโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานเฉพาะอย่าง ความหมายของการค้าทางสื่อสังคมออนไลน์ เป็นการนำเสนอผลิตภัณฑ์และแลกเปลี่ยนทางการค้า โดยใช้สื่อสังคมออนไลน์เป็นช่องทางสนับสนุนการเลือกผลิตภัณฑ์และสั่งซื้อ ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับการค้าทางสื่อสังคมออนไลน์ ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่และกระแสนิยม ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ต้องอาศัยข้อมูลเทคนิคซับซ้อน แนวทางการพัฒนาการค้าผ่านสื่อสังคมออนไลน์ หนึ่ง ตอบสนองลูกค้าผ่านสื่อสังคมออนไลน์อย่างสม่ำเสมอ สอง ทางเลือกการชำระเงินที่หลากหลาย สาม ส่งมอบผลิตภัณฑ์รวดเร็ว สี่ บรรจุหีบห่อที่แข็งแรงทนทานและสวยงาม ห้า ติดตามผลหลังการขาย และสร้างการสื่อสารข้อมูลระหว่างลูกค้า การค้าทางแอปพลิเคชัน ความหมายของการค้าทางแอปพลิเคชัน เป็นการค้าแบบไม่มีหน้าร้านผลิตภัณฑ์ โดยใช้โปรแกรมประยุกต์เป็นช่องทางในการเลือกผลิตภัณฑ์และคำสั่งซื้อ ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับการค้าแบบไม่มีหน้าร้านทางแอปพลิเคชัน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ที่สามารถตัดสินใจซื้อได้ง่าย ไม่ต้องมีมูลค่าสูงมาก และต้องนำเสนอข้อมูลผลิตภัณฑ์ไม่มาก สอง ผลิตภัณฑ์ที่มีกลุ่มเป้าหมายเป็นคนรุ่นใหม่ ลูกค้าต้องเป็นคนยุคใหม่ที่ใช้เครื่องมือสื่อสาร และสามารถชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ แนวทางการพัฒนาการค้าทางแอปพลิเคชัน หนึ่ง พัฒนารูปแบบแอปพลิเคชันให้เหมาะสมแก่การใช้งานบนอุปกรณ์เคลื่อนที่ สอง สร้างประสบการณ์ร่วมของลูกค้าในการใช้งานแอปพลิเคชัน